ผมยังอยู่ในงาน Japan Mobility Show นะครับ 2025 ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในโตเกียว Big Sight นะฮะ เป็นสถานที่จัดงานที่นี่ ปีเว้นปีครับ ได้เจอกันแน่ ๆ ครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงบูธ Mitsubishi เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าภายในบูธ Mitsubishi ภายในงาน Japan Mobility Show รอบนี้เขาจะมีอะไรบ้างไปดูกันครับ มาจังหวะเขากำลังถ่ายทำพอดี นี่คือ Mitsubishi Elevance Concept นะฮะ เป็นรถ concept car นะครับ ที่มาเปิดตัวที่นี่ครั้งแรกครับ เป็นการต่อยอดนะครับ มาจากตัว DX ที่เปิดไปเมื่อ 2 ปีก่อนนะ นี่ต้องบอกว่าเป็นรถสไตล์แบบ crossover SUV แบบ plug-in hybrid นะครับ เรียกว่ามีความหรูกับความ แข็งแกร่งนะครับ ผสมผสานกันในแบบลงตัวนะครับ โดยอันนี้ครับตัวข้อมูลที่มีนะครับมันก็ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นรูปแบบ Plug-in Hybrid นะครับที่รองรับการใช้งานเชื้อเพลิงแบบ Carbon Neutral ด้วยนะครับ มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่คอยจ่ายไฟให้วิ่งแบบ 100%แบบไฟฟ้าได้นะครับ แน่นอนต้องมีระบบ Active Yaw Control อันเลื่องชื่อนะที่ให้รถสามารถเข้าโค้งได้อย่างดีและเกาะถนนมากขึ้นกว่าเดิมครับนี่นะครับงานดีไซน์ก็ถือว่าเยี่ยมมากๆครับ ดูล้อขนาดใหญ่เนี่ยมันดูแบบดีมากๆอะมันดูแบบทันสมัยมากๆครับ และมาดูภายในนะผมขยับเข้าไปดูภายในเล็กน้อยนะผมติดการ ถ่ายทำนี่คนเยอะนะครับเนี่ยอย่างนี้ ผมให้ดูนะนี่ไปดูข้างในเนาะโอ้โฮมันมีดูดีมีสไตล์นะผมว่าไม่เชิงว่ามันจะหรูนะแต่ว่าเป็นสไตล์แบบที่ดู มีสไตล์ต่างจากคนอื่นเขาเดี๋ยวผมหลบเข้ามานะครับ มาดูเนี่ยก็จะเห็นภายในเนาะ นี่เห็นไหม ที่เป็นพวงมาลัยนะ แบบนี้เลยนะฮะโอ้สวยงามนะครับแล้วก็ รถไม่หมุน เพราะว่ามีเขาถ่ายทำอยู่นะก็เลยดูไม่ได้อะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะผมว่าเราพอน่าจะเห็นภาพมาแล้วนะครับว่าตัวรถเนี่ยมันสวยขนาดไหนตัว Elevance นะเป็น Concept Car นะฝุ่นเยอะนะ ตรงนี้ผมเห็นฝุ่นเยอะแยะมากมายไม่รู้ว่าฝุ่นจากอะไรนะอ่ะหรือว่าเป็นคอนเซปต์เขาว่าต้องมีฝุ่นเยอะๆดูประมาณนี้แล้วกันนี่ไม่ได้คันเดียวนะแต่ว่าคันอื่นจะมีอีกเยอะนะอ๋อไปดูตัวพ่วงดีกว่าตัวพ่วง นะตัวพ่วงด้านหลังนี่ฮะขยับมานิดนึงนะ เดินไปพร้อมกัน นะเราจะเห็นตัวพ่วงเนี่ยมันพ่วงทำอะไรเหมือนหรือมันเป็นแบกแบตเตอรี่ไปด้วย หรือว่าพ่วงไว้เก็บของเฉยๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอาจจะเป็นพ่วงไปเพื่อจะเก็บของไปแคมปิ้งไปนอนอะไรในนี้หรือเปล่าหรือว่ามันมีแบตเตอรี่เพื่อให้รถมันวิ่งได้ไกลขึ้น ตอบไม่ได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือคันแรกนะเดี๋ยวคันอื่นๆมีอะไรบ้างไปดูกันนะครับนี่เลยครับแชมป์เอเชีย Cross Country Rally นะครับที่ประเทศไทยนะเขาเพิ่งไปชนะมา ไม่นานนี้เลยครับนี่เห็นไหมเท่มากๆนี่เห็นไหม คันนี้คือคันที่ขับโดยคนไทยนะครับ นี่เห็นไหมเบอร์ 112 นี่คือชนะแชมเปี้ยนนะฮะแล้วก็ได้แบบทีมไปด้วยนะ เจ๋งขนาดไหนครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยนะ แล้วก็ของทาง Mitsubishi ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ไปชนะเลิศมานะครับ Asia Cross Country Rally ปีล่าสุดเลยนะครับเขาก็มาจอดโชว์ที่งานที่ญี่ปุ่นเลยแสดงว่าคนญี่ปุ่นเขาก็ปลื้มใจเหมือนกันนะครับกับรถคันนี้นะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะที่เขามาจอดในงานนี้นะในบูธมิซูนะ แต่ไม่เหมือนบูธที่ทำ concept car เท่าไหร่นะ เพราะว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยเป็นรถที่ขายอยู่แล้ว แต่มีรุ่นไหนบ้างไปดูกันฮะนี่คันต่อมาครับนี่เขาจอดตามสไตล์มิซูก็ชอบเอาไปแขวนแบบนี้ครับ นี่คือ Mitsubishi Delica D5 นะครับ เป็นรถสไตล์แบบ MPV ไหมอ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็ล้อเขาจะดูแบบลุยๆได้หน่อยนะครับไปจอดข้างบนผมไม่รู้ข้อมูลนะว่าเป็นยังไงนะนี่ อย่างนี้เลยประมาณนี้ครับ ส่วนข้างๆครับที่จอดอยู่นี่ Mitsubishi Outlander PHEV นะ บ้านเราเนี่ยเคยขายไปแล้วรุ่นหนึ่งนะ รุ่นนี้รุ่นต่อมาไม่ขายฮะนี่ถึงแม้ว่าจะบอกว่าตัวโรงงานเตรียมไว้ทำไม่เรียบร้อย PHEV ไม่เป็นไรครับไม่ขายก็ได้ครับนี่เห็นไหมนี่ ล้อขนาดใหญ่นี่เป็นดีไซน์ใหม่แล้วเป็นโฉมใหม่หลังจากโฉมที่ขายบ้านเรา มันใหญ่ครับไซส์มันใหญ่แล้วก็สวยขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นช่องชาร์จไฟหรือเปล่าไม่ใช่ แสดงว่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็สวยงามนะครับ ตามท้องเรื่อง 7 ที่นั่งนั่งโอ้ยตรงนี้มันเป็นน้ำมันนี่มันต้องเปิดจากข้างในใช่ไหม ประมาณนั้นนะครับอ่ะอันนี้อีกหนึ่งคันครับที่เราพามาดูครับที่งาน Japan Mobility Show นะครับอยากไปดูข้างในหน่อยไหมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอข้างในว่างๆเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเล็กน้อยฮะมาดูข้างในครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะเปิดมา นี่เขาดู not touch นะ ผมก็ส่องดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ มีพวงมาลัยมีหน้าจอนะครับเฮ้ยเบาะมันสวยดีว่ะ จับแล้วดูดีมีคุณภาพมากๆนะครับ แล้วก็มีตัว ระบายความร้อนได้นะครับ แล้วก็มี ระบายความร้อนหรือเพิ่มความอุ่นวะอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเพิ่มความอุ่นนะแล้วก็เบาะเป็นแบบเบาะไฟฟ้าครับ หน้า จอนะครับ แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ map อะไรก็เป็นของภาษาญี่ปุ่น นะครับ เรียบร้อยแล้วหลังคามีไหมหลังคา panoramic ไม่มีนะครับกระจกไม่มีนะ แต่ว่าเป็นหลังคาสีดำนะประมาณนี้นะ อ่ะนี่คือ Mitsubishi Outlander นะครับ PHEV ครับที่ไม่มีขายไทยครับ ส่วนรุ่นต่อไปเป็นยังไงบ้างไปดูฮะมาต่อกันครับ อีกหนึ่งคันครับ นี่คือ Mitsubishi Mini Delica นะ มันจะกลายเป็นรถไซส์ K-car นะครับสำหรับประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับว่าแน่นอนว่าต้องใช้เครื่องยนต์ 660 ซีซีครับตามสไตล์ K-car ครับ 48 กิโลวัตต์ ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่านี่เขาก็จะใส่ความหรูหราเพิ่มเติมเข้าไป ให้มันดูดีขึ้นอุปกรณ์นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED อะไรประมาณนี้เข้าไปให้มันดูดีมากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็น คือมันต้องเหนือกว่า K-car ทั่วไป เพราะว่า K-car ที่เนี่ย มีเยอะนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอามาดูข้างในนะครับ ขอบนะฮะนี่มีสติกเกอร์นะครับ แล้วข้างล่างจะมีเป็นสีดำตัดไว้นะครับ มือจับเป็นสีดำนะครับ เปิดเข้าไป เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เพราะว่าเขาขายราคาไม่แพง แล้วก็ดูแลกันง่ายๆนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบพลาสติกนะครับมีหน้าจอนะฮะ มีตัวเกียร์ มี อะไรนู่นนี่นั่น ก็ค่อนข้างจะทันสมัยอยู่ แล้วก็ตัวนี้ใช้กล้องด้วยนะ นี่เห็นไหม เห็นไหมตามสไตล์นิสสันเลย นี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้อาจจะไม่มีไฟนะ แต่ว่าเพียงพอแล้วนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็โหดูวัสดุก็โอเค สมราคานะน่าขายในไทยอีกแล้วนะครับ ข้างหลังนะก็นั่งกว้างขวางดีนะ ผมว่าโอ้ ดูดิดูท่าจะดีเหมือนกันเนาะนี่มีตัวไอ้นี่ด้วยนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ อาจจะดีขนาดนี้นะครับ ประตูสไลด์นี่ประตูสไลด์เนาะ นี่ไฟฟ้าด้วยเนาะโอ้ยยะนี่ธรรมดาที่ไหนล่ะ เราก็เปิดมาอีกอันหนึ่งปึ๊บ อันนี้เห็นไหม แล้วก็ล้อนี่ขาลุยมานี่เห็นไหม นี่โรยเกลือเข้าไปนะครับโรยเกลือเข้าไปลุยได้ นะแล้วก็ดูด้านท้าย เดลิก้าสวยงามเดลิก้ามินินะครับมิตซูบิชินะกระจกหลังใหญ่ๆนะข้างบนใส่ rack ได้ เปิดฝาท้ายมานี่ ไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับ แต่ว่า แน่นอนเปิดง่ายๆครับ มีที่วางของให้ สบายๆครับ นี่คือ มินิเดลิก้าครับ ที่ควรจะต้องมาขายไทยแต่ไม่ขายครับ เอาไว้ดูที่งาน Japan Mobility Show และขายในญี่ปุ่นพอแล้วครับ และนี่ก็เป็นเดลิก้ามินิอีกหนึ่งคันครับที่จอดอยู่นะฮะคนละสีกับเมื่อกี้นะครับ ก็จริงๆก็ใกล้เคียงกันนะ ไม่ได้มีอะไร แตกต่างกันมากมายเนี่ย เป็นพวงมาลัยเนี่ยผมมาให้ดูหน่อยเนาะ นี่ก็สไตล์นี้นะครับ นี่ แล้วก็มีกล้องเนาะนี่ตรงนี้นะครับ เหมือนกันแหละไม่มีอะไรนะครับ ก็อันนี้ดีกว่านะครับ อันนี้คือ ไอ้คันที่มันลอยๆอยู่ตรงนู้นเนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่คือ Mitsubishi Delica D5 ครับมันจะใหญ่ขึ้นมานะครับ เป็น MPV แบบ 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับ อันนี้เล็กๆนะ อันนี้คือขยายร่างออกมานะครับ ก็มาดูนี่สัดส่วนของเนี่ยโอเคเลยนะ ดูดีเลยนี่ครับ ข้างหลังก็เป็นประตูสไลด์ เฮ้ยเนี่ยความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ คนไทยอยากได้ตัวประตูสไลด์นะ แต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้นะครับ แล้วก็สามารถเอื้อมเลื่อนนะฮะตัวเบาะอันนี้เนี่ย เข้าไปนั่งแถวหลังได้เนี่ยเห็นไหมเลื่อนไปแล้วก็ไปนั่งแถวหลังได้ แต่ว่าเบาะเนี่ยเขาถูกแขวนไว้ เผื่อไว้แบบ เก็บสัมภาระได้มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บนะครับ กลับไปโอ้สุดได้ตรงนี้ได้อีกได้อีกอย่า นะครับ มันต้องได้อีกได้อีกไหมได้อีกสิ แต่ผมหาที่โยกไม่เจออ่ะไม่เป็นไรก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอ้ตายแล้วเขาจะว่าเราไหมเนี่ยนี่นะฮะ แล้วก็มีมือจับให้มีมือสไลด์นี่ชอบประตูสไลด์มากๆนะครับ ขยับมาข้างหน้าดีกว่านะ เราปล่อยเบาะให้มันเป็นอย่างนั้นครับก็เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าแต่ว่าดูคุณภาพดีพอสมควรนะครับหน้าจอก็โอเคเลยนะครับดูดีครับแล้วก็ตรงนี้ผมชอบการติดตั้งเกียร์ตรงนี้เพราะมันทำให้ข้างๆเราไม่เกะกะนะครับเนี่ยพวงมาลัยมี paddle shift ให้ด้วยนะนี่ ดูดีมากนี่คือตัว Delica D5 ครับที่เขาจอดไว้ในงานด้านท้ายนะดูนิดนึงดูนิดนึงดูนิดนึง เฮ้ยเนี่ยใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเท่อเลยเห็นไหมเก็บของได้ครับไฟท้ายเป็นแบบ LED นะแล้วก็แต่อันนี้เป็นไฟหลอดนะ ดูแล้วเป็นไฟหลอดเนาะอ๋อก็โอเคครับ น่าสนใจครับ นี่คือ Mitsubishi Delica D5 ฮะคันสุดท้ายของบูธ Mitsubishi ครับที่เราจะมาดูนะครับนี่คือ EK Space ครับเป็น K-Car หนึ่งรุ่นครับที่คนญี่ปุ่นนิยมใช้กันดีไซน์ก็จะประมาณนี้ครับหน้าสั้นๆครับเครื่องยนต์เล็กๆครับ660 cc เหมือนกับรุ่นอื่นๆทั่วไปนะครับมาดูข้างในดีกว่า นะฮะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างก็โอเคนะครับผมอะแหม เป็นคนชอบเคขาไม่รู้เป็นอะไรวะผมว่าถ้าเกิดมันขายราคาในประเทศไทยสัก 3-4 แสน 5 แสนเนี้ยนะมันน่าใช้มากนะครับมันคือมันไม่ได้แย่นะคุณจะไปบอกว่าเอ้ยคุณใช้แล้วคันเล็กเดี๋ยวก็โดน10 ล้อ ไม่จริงไม่จริงครับพวกนี้มันมีระบบความปลอดภัยให้ครบถ้วนอยู่แล้วเนี่ยแบบนี้ครับหน้าจอแล้วก็มีครบนะครับก็คือเอาไปใช้งานซื้อกับข้าวพาส่งรับส่งลูกไปโรงเรียนอะไรเงี้ยมันสบายๆเนี่ยมือตรงนี้ก็สามารถปรับเองได้นะโอ้เห็นไหม จากตรงนี้เนาะง่ายๆเนาะมีที่เท้าแขนให้เรียบร้อย คือสบายๆอ่ะแล้วก็ คุณดูมันใหญ่นะ คืออันนี้เป็นประตูไม่ใช่ประตูแบบไฟฟ้านะเลื่อนมือเองนะได้ไม่เป็นไรถ้ามันถูกนะ นี่เห็นไหม มันกว้างนะผมบอกว่ามันกว้างนะแล้วก็แอร์ใช้ระบบแบบดูดอากาศจากข้างหน้าเข้ามาผมไม่รู้นะว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ แต่ไม่แปลกใจครับที่ คนญี่ปุ่นเนี่ยเฮ้ยประตูดูดว่ะ อีกทีได้ไหม อีกทีได้ไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ผมปล่อยไหลเข้ามาเนาะ ดูนะประตูดูดเองนะ เมื่อกี้มันไม่ใช่ไฟฟ้านะ เนี่ยอันนั้นเนี่ย เห็นไหมนี่ ไอ้ยะต้องบอกว่าไม่ใช่ประตูไฟฟ้าแต่ประตูดูดนะนี่คือรถ Kei Car ครับ อ่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดเนาะเดินรอบบูธเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งรถ concept นะแล้วก็รถขายนะนี่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนแล้วก็นี่รถรางวัลจากประเทศไทยเลยในบูธ Mitsubishi ครับที่งาน Japan Mobility Show นะครับ 2025 ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ